กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาว และสวัสดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยและก็ต่างประเทศนำเด้อมื้อนี้มาพ้อกันคือเก่าอีกแล้วกับช่องบ่าว Phon Studio เนาะพี่น้อง มื้อนี้บ่าวพรก็อยู่ที่อ่าเฮือน สาวดาวันเนาะเพราะว่า บ่าวพรก็มาทำภารกิจให้พระอาจารย์อยู่ทางจังหวัดอุบลราชธานีแหละเนาะเพิ่นก็ให้บ่าวพรนี่เอาต้นผ้าทะลายโจรแล้วก็ อ่า และก็ปัจจัยเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะพี่น้อง ซึ่งบ่าวพรก็ได้ถามชาวบ้านมาเรื่อยๆเนาะ ซึ่งก็มาพ้อเพิ่นจุบเจือเนาะพี่น้องเพิ่นอยู่บ้านพีนใต้เนาะ บ้านพีนใต้เมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะ เดี๋ยวบ่าวพรจะเอาต้นฟ้าทะลายโจรแล้วก็ เอกสารยานี่เนาะนี่เด้แล้วก็เงิน อ่า หนึ่งพันห้าร้อย บาท เพิ่นก็อยู่เฮือนพอดีนะพี่น้อง โอ้เฮือนเพิ่นก็เป็นทรงโบราณโบราณเนาะ เดี๋ยวขึ้นไปหาเพิ่นเลย สบายดี
เออเออเออเราลงว่าดอกไม้มาสวยๆคือเขาเขานี่
<laughs> เข้าทางนั้นเนาะ สื่อดาวันบ่เนาะ อ๋อ อันนี้พระอาจารย์เพิ่น เพิ่นอยู่จังหวัดอุบลเพิ่นภาคอันต้นผ้าทะลายโจรให้ เจ้าอ่านหนังสือเป็นอยู่บ่
บ่บ่ปานใดนะ
อันนี้ต้นผ้าทะลายโจร
โดย
แล้วก็อันนี้ก็สรรพคุณของ ต้นผ้าทะลายโจรเนาะ
อ๋อ อ๋อพอได้อยู่
อ่านพอได้อยู่เนาะ ได้ลูกจักจักเฮิงแล้วบ่ได้ลูก
บ่ยังบ่ฮอดเดือนจ้ะ
จักมื้อแล้ว
มื้อนี้วันที่สามอีกสองมื้อก็ฮอดเดือน
อืม
ลูกมือพ่อคือกูสั่ง
ลูกมีพ่อบ่
อืม
พ่อไปไสล่ะ
เอาเอากันเลยก็เอาให้เมียมาแล้วลูกไว้เอาเมียเธอกับป้ากันเนี่ย
พ่อบ้านใดน่ะ
บางรองเขียว
คนคนลาวคือกันนี่บ่
เล่าเหรอบางรองเขียว
อ๋อ อันนี้ เพิ่นก็ เพิ่นภาคมากับปัจจัย หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนาะพระอาจารย์ทางจังหวัดอุบลราชธานี
โดย โดย
เกิดได้จักจักมื้อแล้ว
ยังอีกสองมื้อก็ฮอดเดือน
ที่แรกนะมาแต่ไสจะมาแต่ไทยบ่
โดยแม่นแหละ มาแต่ไทยมาเฮ็ดงานบ่ได้แล้วก็มา
แม่ท้องพุ่งนี่บ่
โดยมาได้สามเดือนน่ะท้องได้สามเดือนนี่มั้งเฮาก็มา มาแล้วก็ตอนแรกๆเพิ่นก็โทรหาดุอยู่ดุบ่อยๆแล้วก็หลังจากสงกรานต์ไปน่ะสิเห็นกันในสงกรานต์แหละกับผู้สาว เพิ่นก็ติดเลย เมียโทร
ผัวน่ะคนบ้านใดบ่
คนบ้านดอนเขียว
บ้านดอนเขียวเมืองหยัง
โดย เมืองสองคอน
อ๋อ แล้วก็เจ้าหามาคลอดลูกก่อน
โดย
คลอดนั่นนี่บ่
บ่บ่ได้คลอดในนี่ไปคลอดอยู่อันโรงหมอหลักเก้าโรงหมอกลุ่ม
โรงหมอร้อยเก้า
โดยแม่นแหละ
ผู้ชายบ่
ผู้ชาย
อืมอ่ากินนมซงบ่หรือนมผู้ใด
กินนมผงกินนมผลนมผง
แต่ว่าแม่กินบ่ได้
บ่เพราะว่าตอนเกิดเพิ่นบ่เพิ่นบ่ออกมดลูกมันบ่เปิดเลยได้ผ่า
อืม
แล้วติงโตบ่ได้ให้นมลูกบ่ได้
กินนมน่ะเนาะ
โดย
แต่ครอบครัวนี่อยู่กันจักคน
อยู่กับยายเฒ่าแล้วก็กับหลานน้อยสิบปีสิบเอ็ดปีแล้วก็เก้าปีสี่คน
อืมหมายถึงอยู่กับแม่แล้วก็มีหลานอีกคนหนึ่ง
โดย มีหลานอีกสี่คน
สี่คนพุ่นน่ะ
โดย
และและลูกอ้ายลูกเอื้อยนี่บ่
โดยแม่นแหละ
แล้วพ่อแม่ก็เจ้าก็ไปใช้เบิดซะ
เขาไปบ้านผัวเบิดแหละ
อ้าวแล้วปล่อยให้ปล่อยให้แม่เลี้ยงหลาน
โดยเขาบ่เมือนำพ่อนำแม่เขาบ่ไป
เขาบ่เมื่อเขาใหญ่แล้วเขา
เขาบ่ไปเขาอยู่นำยาย
จักปีแล้วแต่ละคนหลานสี่คนน่ะ
สิบเอ็ดปีสิบสองปีแล้วก็สิบปีแล้วก็เก้าปี
ผู้ชายบ่
ชายชายจักคนวะชายหนึ่งหญิงสาม
อืมก็อยู่กันแต่เทินนั่นนี่แหละเนาะ
อยู่กันแบบนี้แหละ
เขาไปโรงเรียนเนี่ย
เขาไปโรงเรียน
แล้วข้าวน้ำสำปลาได้ซะ
จำปาจำข้าวน้ำจำปาช่วงนี้ยังได้กินอยู่อ้ายเอาให้
อืม
อ้ายเฮ็ดนาเด้
แต่ซุมเจ้าบ่ได้เฮ็ดนาเนาะ
โดย
ส่วนสามีเพิ่นก็เสียนานแล้วบ่
เงา
โดยสองปีแล้วสิเข้าสามปีแล้ว
เพิ่นเป็นหยังไม่เฒ่า
โชว์นำแม่เนาะ
เขา
เป็นตับบ่
บ่เพิ่นเจ็บขาเพิ่น
เก็บขา
เจ็บขาเจ็บในขาแล้วก็ตายญ้อนเจ็บขานั่นแหละ
อ้าวเจ็บขาซื่อก็เสียบ่
โดยพยาธิของเพิ่นนั่นแหละสิเพิ่นจะ
ขาบวมบ่
บ่
บ่บ่ได้ไข่บ่ได้หยังเลยเก็บ
บ่ได้เจ็บมันเจ็บในแบบเจ็บแบบในกระดูกนี่แหละ
อ๋อแล้วก็เลยเสียเนาะ
โดย
เรือนก็เป็นเรือนโบราณเนาะแต่เฮิงแล้วบ่เรือน
เออบ่แม่นเรือนโบราณแหละ
โบราณแล้ว
เรือนกกเรือนเข้า
เรือนหายากได้ทรงนี่เนาะบ่ค่อยเห็นกัน
<laughs> บ่มีไผเฮ็ดแม่นบ่
อ่าบ่ค่อยเห็นกันแล้ว
มือพระหือบัน
หาเบิ่งยากเลย
แต่เท่าก็ตายแล้วให้แง่แล้วก็เขาก็มั่งแล้วค่ะเครื่องเขาแล้วเนี่ยจะหนาว
ผู้ใด อ่าเรือนผู้ใดทางหลังนะ
เฮือนปุ๊บนะเฮือนนี่แหละหางมันเลยลูกเท้า
เรือนลูกสาวเลา
อืม
นั่งแล้วก็
ถ้าเขาม้างแล้วก็ถ้าเขาม้างเขาปลูกให้ก็ได้อยู่เขาบ่ปลูกให้ก็บ่ได้อยู่
ให้แม่ลงดู
ซึ่งผู้เป็นผัวเจ้าก็บ่มาบ่โทรมาเลยเนาะ
บ่บ่ติดต่อบ่ได้โทรบ่ได้ไถ่บ่ได้ถาม
คบกับเพิ่นจักปีอะน่ะ
อยู่กินนำกันเกือบเหยียบสามปีพู้นแหละ
ฮะ
เกือบเหยียบสามปี
อ๋อเกือบสามปี
โดย
ไปพ้อกันอยู่ฝั่งไทยเหรอ
โดยแม่นแหละ
บ่เห็นเลยบ่หัน เขาก็เก็บเอาแล้วเงินเครื่องว่าแสนหนึ่งทั่วกายเขาใส่เขา
แต่เจ้าก็อยู่เฮือนเลี้ยงลูกเนาะ
อยู่แบบนี้แหละ
ก็บ่ได้ไปอีกบ่บัดนี้
หาจังจังว่าส่ำส่ำพี่นางเอาให้ก็ได้ไป ถ้าพี่นางบ่ได้เอาก็บ่ได้ไป ถ้าพี่นางว่าเอาให้แล้วก็ได้ไปไทย
หมายถึงเอาลูกนี่บ่
โดย
พี่นางเพิ่นบ่มีลูกบ่
มีก็ใหญ่หมดแหละ
อืม อยู่กัน สี่ห้าหกคนเนาะ
โดย
เจ็ดผู้น้อยนี้ พากันนอนไสล่ะนอน
นอนในนี่แหละ
แม่นบ่บ่นอน
โดย แม่น
อืม
นอนในนี่
ผู้ใดจะนอนอยู่พุ่น
อีแม่อะน่ะ นอนในนี่กินในนี่
พักอยู่เป็นเรือนรุ่นเก่าบ่พอเราก็เห็นนะพี่น้อง ก็อยู่กันแบบหลายๆคนก็อบอุ่นได้ แต่ว่าเรื่องการอยู่การกินก็ยังยากเนาะ
โดยแม่นมันบ่มีไผหาเนาะอ้ายเนาะมันก็ยากแน่
หลายคน
จักไผสิหาเด็กน้อยก็ยังน้อยสิบเอ็ดปีสิบปีจั่งซี้เขาสิหาหยังได้
แต่ว่าเรือนเจ้านี่ใช้น้ำประปาบ่
บ่ใช้น้ำใด
อ่า ก็บ่ได้เฮ็ดนาเนาะ
บ่ได้เฮ็ดมีแต่อ้ายเฮ็ดแล้วก็อ้ายก็ยืนอยู่ยืนพ่อยืนแม่นี่แหละ ได้กินนำแม่นี่แหละเราก็อยู่นำแม่
อ้ายก็พอมีอยู่บ่
บ่บ่มี บ่มีเวลายามบ่มีข้าวยามขาดยามแคลนก็ขาดคือกันอ้ายก็
แต่ว่าหลานนี่ก็สี่คนแล้วยากเนาะ
โดย
ยามฝนนี่รั่วอยู่บ่เรือนเจ้า
บ่องหัวก็หัวหัวอยู่
อันนี้เอาไว้ใส่กระดาษ
แต่
ป้องกันร้อนบ่
โดยแม่นแหละ แต่ถ้าฝนมันตกมันสาดก็พะ ถ้าหัวบ่อยากปานใดหัวอยู่หัวเป็นบางบ่อน
จักปีแล้วไปเฒ่าเรือนหลังนี่
โอ้แต่สมมือยังไม่เกิด
ฮอดแล้วบ่สี่สิบ
ก็สมมือยังเป็นเบี้ยอยู่คุณบอกว่า
จักปีแล้วเจ้า
ตอนนี้ ยี่สิบเก้าปี
ประมาณสามสิบปีเนาะ
ได้แล้วสี่สิบลูกกกแล้วเด้ลูกลูกอัน
ประมาณสาม
นี่น่ะผู้ชายผู้มีกินนี่เด้
อิหยังอะน่ะไก่เตะกันบ่
โดย
กินนมซื้ออันนั้นบ่นม
โดย
หรือว่าข้าวบ่อันนั้น
กินนม นมซื้อแล้วก็ข้าวนำเพิ่นกินข้าวเลยเด้
คือกินไวแท้ข้าว
อยาก ให้ถ้าบ่ป้อนเพิ่นก็ให้ ก็เลยป้อน
คือเอาตัวแปดเดือนนั่นน่ะ
จังว่าแหละฝากเขาซื้อ
มันสิมี มันสิมีตัวหกเดือนนะเด็กอ่อนๆ อันนี้แปดเดือนนี่ตัวนี้ ปกติก็เจ้ายังบ่ให้กินนม ปกตินะ
เขายังบ่ให้กินข้าวเนาะ
เออยังบ่ให้กินข้าว
<laughs>
หกเดือนจั่งได้กินนะนะ แต่บางคนก็ย้านลูกหิวก็ซื้อมาให้กิน จริงๆกินนมก็อิ่มแล้ว
เห็นมันให้แล้วก็ซื้อเขา
ให้เด้บ่กินก็ให้ป้อนป้อนสองเทื่อพุ่นเดะนี่
อืม
อิ่มแล้วก็นอน
นมได้กินตัวใดนม
นมกินเล็กแต่เย็นเบอร์หนึ่ง ไปมื้อเช้านี่ก็บ่ได้ซื้อซ้ำ <laughs> เงินบ่พอแล้วก็บ่ได้ ได้แต่แพมเพิร์สกับน้ำมา
ของเลี้ยงลูกนี่ค่อนข้างแพงเดะ
โดยแพง
แพมเพิร์สก็เปลือง
แพมเพิร์สก็เปลือง
เปลืองอันดับหนึ่งเลยช่วงนี้เนาะช่วงอันสิเข้าเดือนสองเดือน
โดย นมก็สิบปลายมื้อต่อกล่องนะ
อืม
สิบเอ็ดสิบสองมื้อต่อกล่อง
กล่องละเท่าใดอะนะ
กล่องละแสนสิบสองพัน
เนาะ เพิ่นก็ให้อยู่บ่กลางคืน
ให้อยู่ก็บ่แอะปานใด
อืม
พอได้หลับได้นอนอยู่
หลับแล้วบ่จักหั้นเนาะ
หลับแล้ว
ของอยู่ของกินผู้ใดหากินในเรือน
อือบ่มีไผหา มีหยังก็กิน ต้นมะฮุ่งนี่
ตำบักเผ็ดปลาแดกไปซี้ได้บ่
โดยมักถั่วแล้วก็มะกูมะฮุ่งนี่ต้นนี่สิบต้นนี่เกือบสิว่าเบิดให้
อา
เขากินคุกคาบมันบ่มีหยังกิน
บ่มีผู้หาเนาะ
บางเทื่ออันลุงได้ก็ลุง
โดย บางทีลุงได้ปูได้ปลาเพิ่นก็ยื่นกบเขียด แล้วก็พอได้เฮ็ดให้เขากิน
มีแต่เขาอะไรยืนไปช่างแม่ก็เฒ่าแล้วไปก็ใช้ก็บ่ฮอดเป็นอยู่คุมื้อทอดแต่สิบ่ตายลูกเอ้ย
แม่เฒ่าเป็นยัง
จักเขาเจ้าว่าบ่
เราเป็นกระเพาะ
กระเพาะเช้านี่ก็ซักยาเลย
ใส่ยาคุมื้อ
ใส่ยาคุมื้อแมลงมาเขาก็มาใส่ให้ชักยาเส้นได้บ่มีเงิน
<laughs>
ซักแล้วดีบ่
เอามันลงลูกได้
แบบ ซักแล้วก็ลงหักย้านแบบเบิดฤทธิ์ยาแล้วขึ้นอีก
จนเด็กตายเช้านี่ก็ได้
กระเพาะ
กระเพาะ
แม่นบ่กระเพาะ
จังว่าเลย
แต่ว่าเจ้าบ่ได้ไปโรงบาลบ่
ไปตะกี้ก็
แบบไปกวดสาเหตุเหตุผลว่าเป็น
ไปกวดก็ ยังดีเบิดไปสั่งก็ได้เขาว่าจังว่าเจ็บตับไตใส่พุงก็เป็นมังขลอกขลังก็ยังดีอยู่จนส่องฮอดไฟฟ้าขึ้นมันก็สะไปนะ
แต่เวลาถ่ายยังสะดวกบ่แม่เฒ่า
ถ่ายนะ ถ่ายสบายอยู่
บ่มีเลือดบ่มีหยังออกบ่ อ๋อ
เราสิเจ็บแต่ยามหนาวเราสิมักโซยามหนาวแล้วเราเป็นโลด
คันลมออกแล้วก็ป้าเปิดพัดลมนี่จนหายเขา
ในแข้งในขาเราก็เจ็บเบิดซำซำหนาวนะ
ก็เจ็บ เขาจังว่ามาซักให้เจ็บในแขนเขาก็ซักแขนให้ เช้าซักขาเช้า
จักปีแล้วเจ้าแม่เฒ่า
ฮะ
จักปีแล้วเจ้า
เจ็ดสิบแปดบ่ล่ะแม่หรือเจ็ดสิบเจ็ด
เจ็ดสิบแปดปีแหละ
เจ็ดสิบแปด
อ้าวแม่นบ่คือยังหนุ่มก็คิดว่าประมาณสี่สิบกว่า
เออหนุ่มนะใช่
<laughs>
ห้า
คน
หนุ่ม
สิบ
น้อยชื่อใด
บ่นี่
<chuckles>
คนน้อยชื่อใด
ก็คิดว่าประมาณห้าสิบกว่า
โอ้เบิ่งหมู่เบิ่งห่านปานเดียวกันจนบ่ได้เหลือพอคนไปเบิดแหละเออ
ๆตายเบิดแล้ว โอ้
โซไปเบิ่งหมู่เบิ่งหมอก็เขาว่าลาวนั่นยืนอยู่แล้วจนงมขี้ตัวเองพู้นแล้วว่าว่าอยู่ตายไปจังได๋วะ
คือเจ้านี่บ่อยากยืนบ่ความหมาย
จะตายให้มันแล้วซะ
คือว่าจั่งซั้น <chuckles>
อยู่อยู่ก็ทรมานในบาดเจ็บก็ให้โคกๆขึ้น
อ๋อแบบมันเจ็บมันหยังเนาะ
เจ็บซำเราสิไปก็มันคือว่ามันเว้าเรื่องเงินเรื่องคำ
ถ้าว่าไปสบายแบบนอนหลับแล้วไปเลยก็ไคอยู่เนาะ บ่ต้องเจ็บบ่ต้องปวดอะนะ
ตายคือแม่เฒ่านั่นคืออีแม่นั่นสบายได้เราเช้าแล้วเจ็บโชน่ะ
อา
ไปปลุกเรามากินข้าวจักเราตายหึงบ่ได้
อ๋อ <chuckles>
ขึ้นก็ซะ
ไปง่ายเนาะ
เออจังว่าอันแม่นั่นเว้าว่าคันตายก็ตายคืออีแม่เด้อนอนแล้วตายเลยเลยว่า บ่ให้เจ็บไม่ปวดอันนี้ไปซังให้อยู่คุมื้อ
อืม
ขับจักหน่อยแต่เว้นบ่ายแล้วก็เอาแล้วลุกหนักลุกหนักลุกหนักพยาธิสังกระดอกกระเดี่ยแท้ว่า
มันอยู่ในแข้งนี่บ่
แข้งก็หยุกยักหยุกยักเลยลางเทื่อลอยเบิดไป คันบ่คาหนังนี่ยมันคู่ออกอยู่กระดูกนะ
อืม
จะเป็นผู้สังจะโอ้ย ก็เชื่อแล้วว่าเขาก็บ่มาสัมภาษณ์แต่สัมภาษณ์ผู้สังเฒ่าเจ้าอยากได้ผัวบอกเขาบ่แล้วว่าลางเทื่อก็เจ้าช่วยว่า ชื่อยงชื่อยาเนาะ
อ๋อ แต่ก็มีแต่ซักยาในหมอกระเป๋านี่นะ
จักยาแล้วกับหมอเป่าก็บ่มีหยังบ่ก็ซะ บ่เห็นหยัง
มีแต่ซักยาในหมอกลางบ้านนี่บ่
เอาซักยาในบ้านนี่แหล้วสา
โดยแม่นแหละ
แต่บ่ได้ไปกวดสุขภาพบ่
มอนน่ะดิ
บ่ได้ไปไปมันเฮาย้านมันเว้าเรื่องเงินเฮาแบบย้านมันแพง
ไปก็ไปหาก่อนนี่ก็ถึงไปส่งพระปอกพระพระ สามพัน
ล้านกว่าเนาะ
สอง
ก็เป็นหนี้เป็นสินเขาเนาะแม่
เออเป็นนี่เป็นชีวิตใช่ไหม
ก็บ่อยากไป
แพงหั้นแหละไปกวด
ให้เช้านี่เขาก็ว่าให้ไปโรงหมอไปโรงหมอใช้ใช้สูงเงินเอามานะแม่ว่ะกูสิไปว่ะ หมอนอันผู้แพทย์กานานมากโทรเอามาไวๆซักแล้วพัดลุงซะลังก็ไปเจ็บมันแน่
จักมื้อแล้วจักมื้อจั่งจั่งจั่งเป็นอีกถ้าว่าซักยา
เจ็บ ขัดซักมา
อันนี้เราเป็นสองมื้อแล้วนี่เบิดฤทธิ์ยาแล้วเจ็บ
ครับ
เจ็บแน่นหน้าอกใส่ยาแล้วเซา เบิดฤทธิ์ยาแล้วเจ็บ
อืม
จะว่าเขาซักคู่มือนะ
มื้อแลง
จนเช้า
เจ้าว่ากินพิษกินหยังบ่จักบ่ได้คลำคลำอยู่บ่
เขา
อ่ามื้อวานนี่เพิ่นใส่ยาน่ะเซาแล้วแล้วเพิ่นไปกินซี้นงัวจักสิผิดหรือบ่ผิดอันนี้บ่ฮู้
พิษนั่นแหล้ว
ยะยันพิษชิงงัวแหละจังว่าเจ็บท้อง
ลูกชะ <laughs> ลูกสาวปิ้ง
เจ้าบ่ฮู้ต้นเหตุนะตัวอย่างเจ้าก็บ่มีหมอแนะนำถ้าคนเป็นนั่นถ้าไปกวดสุขภาพละเอียดนี่ก็เจ้าจะให้คลำหยังคลำหยัง
<laughs>
แล้วอันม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 ันกวดนี่มันบ่ให้กินได้สัตว์ป่าสัตว์หยังก็เป็นงัวเป็นซี้นงัวซี้นควาย
สัตว์สี่ขาเลี้ยงลูกด้วยน้ำนม
ให้กินแต่ปูปลา อ่ะ
กินแต่ไก่ปลาแบบนี้
อ่ะอ่ะกินแต่ปูปลา
บ่ให้กินสัตว์สี่ขา
อืมเลี้ยงลูกด้วยน้ำนม กินแต่พวกผักหญ้านิ่นผักไปประซัน
สัตว์สีขาเลยกิน ได้กินอยู่ผัก
ผักแล้วก็ปลาไก่เนาะ
เออ
กินเลย
นิ่นผักหลายๆอายุส่ำนี้แหละต้อง ให้อัน
แต่ว่าอยากก็ผักหญ้ากะสมอย
สะ บ่บ่ค่อยกินบ่
<laughs> ผักหญ้าสิกินหยังนอกจาก หมากบวบหั้นแหละ
พวกผักกาดผักหยังผักเขียวๆคางกินลวก
โอ้สำว่านะมันก็มีเงินซื้ออ้ายเอ้ยเอาต้องเอาเงินซื้อแม่นหยังมัน
มีแต่เงินมี
ผักก็
ก็แพง
แต่เงิน
ซ้ำแพงแท้ๆเนาะ
ผักกันอันนี้ได้อยู่ดอกยอดหมากบวบหมากเวียบนี่ยอดผัก
เนาะ แม่นหยังก็แพง
แสดงเขาไปให้กินเนื้อหลาย เพราะว่าเขาเจ้าว่ามนุษย์เฮานี่มนุษย์กินพืช แต่คนเฮาไปไปกินอันซี้นกินหยัง
เขาให้กินแต่ผักแต่หญ้าเขาว่าไป
กินพวก
อา
เพราะว่าคนบ่ได้มักผักบ่
<laughs> ก็ปรับพฤติกรรมการกินมันเฮาก็มักเองเพื่อสุขภาพเรา
อ่า
ซี้นก็โดนๆจะกินกินหลายก็ คือว่าแหล้ว
มันกินแล้วรู้จักพิษและยาเลยแหละบ่สนใจอยู่ ยังคือกัน เมื่อนั้นลูกยิงนกกดมาให้แล้วปิ้งมันแล้วกินแล้วก็เต็บแล้วบาดเออจักพิษแล้วว่ะ ก็แล้วเขาว่าบ่ให้กินสัตว์ปีกโอ้ ให้กินแต่ปลาไปก็ลางเทื่อลูก ตึกปลาได้มาแต่นาก็กินปลาผัดชะม้อยอยู่ได้
พวกเขียดพวกหยังนี่เนาะ
อ่ะ กินปูปลาแล้วชะ
เอาล่ะอัน แม่เฒ่าแล้วก็เอื้อยเอื้อยดาวันเนาะ
โดย
ดาวันที่ออกในคลิปหาแม่นแล้ววะ
โดยแม่น
อืมก็มีแต่เจ้าคนเดียวนั่นแหละเนาะ
โดย
บัดนี้ก็สิขอตัวลำลาเด้อ
โดย
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสหน้าโอกาสในก็สิไปมาเยี่ยมยามใหม่เนาะอันนี้ก็มาตามคำขอของพระอาจารย์เพิ่นอยู่จังหวัดอุบลราชธานี
โอ้
เพิ่นว่าให้ ฝากต้นฟ้าทะลายโจรนี่ไปปลูกเพื่อขยาย เนาะ
โดย
เดี๋ยวก่อนจะล่ำลากันเดี๋ยวสิอ่านให้ฟังเนาะว่าต้นมันดีหยังขมเลย ขมแฮง สรรพคุณต้นฟ้าทะลายโจรแก้ไขหวัดปวดหัวตัวร้อนแก้ไขหวัดใหญ่แก้หลอดลมอักเสบต้านไข้มาลาเรียชะลอความแก่ของเซลล์แก้โรคเบาหวานต้านเซลล์มะเร็งช่วยโรคตับเป็นพิษอันนี้สรรพคุณสรรพคุณของต้นฟ้าทะลายโจรเนาะอันนี้ เพราะว่าเพิ่นพระอาจารย์ท่านนี้เพิ่นว่า อยากเผยแผ่คนจนนะแบบว่าย้านแบบบ่มีเงินไปอันนั้นก็พอได้
อืมเพิ่นอยากเผยไผว่าคนจนคน
กินต้มกินถ้ามันละลาย
อ๋อ
ทุกข์
พอได้
ต้มกินบ่นี่หรือว่า
คนยากก็สาธุ
อ่า
ยีใส่ยีใส่น้ำก็กินก็ได้
เพิ่น
กินกินเป็นใบก็ได้ถ้าว่าเป็นหวัดเป็นไข้อะนะอ่าถ้ามันหลาย
อ๋อเคี่ยวกินเคี่ยวกิน
ฮะ อ่า แม่น ก็ปลูกในชานในหยังแบบมันเป็นหมากก็ไปหว่านมันก็สิหลาย
โดย
เพิ่นก็จุดประสงค์เพิ่นก็อยากให้คนทุกข์คนยาก
อืม เพิ่นหักหักไม้อันนี้บ่เพิ่นให้เพิ่น
พอได้บรรเทา อิหยังประมาณ
อืม
สาธุเพิ่นให้ก็ให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงให้เพิ่นมั่นเพิ่นยืน
เอาละกลับก่อนเด้อบัดนี้เอาสบายด
โดย โดยสีบายดี